หนึ่ง ชื่อเพจ เปิดเพจหรือยังมีชื่อเพจไหม สอง ปก cover ปกบนสุดอะมีไหมต้องบอกชัดเจนว่าของคุณดียังไง สาม มีวิดีโอโชว์ตัวตนไหม ถ้าไม่มี เสียเปรียบ ไม่ได้บอกว่าไม่ได้ แต่เสียเปรียบทำไมต้องเป็นวิดีโอ เพราะหนึ่งจำไว้เลยนะ รูปหนึ่งรูป แทนข้อความเป็นหมื่นๆข้อความ วิดีโอหนึ่งวิดีโอ แทนรูปเป็นหมื่นๆรูป เพราะฉะนั้นวิดีโอนี่สำคัญมากในยุคนี้ ถ้าคุณเปิดเพจมีหน้าร้านแล้วไม่มีวิดีโอบอกเล่าเรื่องราวเลยว่าของคุณเป็นยังไง ดียังไง เขาได้ไปแล้วมันจะดีกับเขายังไง ยังไงก็เจ๊ง เพราะถ้าไม่เจ๊งก็จะไปอยู่ในสงครามตัดราคา สี่ มีรีวิวไหมว่าของคุณดียังไง ลูกค้าซื้อไปชอบไหม ห้า มีสินค้าและบริการอะไรบ้าง หก คุณแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไง อันนี้ทุกคนดอกจันสามดวงเลย แตกต่างอะไร คุณรู้ไหมทำไมนิดหน่อยถึงขึ้นปก cover ว่านิดหน่อยคือโค้ชครูสอนออนไลน์ ที่แตกต่างเพราะนิดหน่อยถนัดมากที่สุดคือการจับมือทำอะไรล่ะที่คุณแตกต่างแล้วเป็นจุดเด่น เอาคำนั้นมาขาย ครูแต่ของเราอ่ะเหมือนกับ คนอื่นเขา มีอย่างหนึ่งที่คุณไม่เหมือนได้ บริการที่ดีที่แตกต่าง อย่างสมมติทำไมนิดหน่อยถึงสามารถขายสินค้าราคาสูงได้ เพราะนิดหน่อยชัวร์ว่าถ้าคุณมาที่นี่คุณได้รับการบริการจากนิดหน่อยและทีมงานนิดหน่อยนิดหน่อยชัวร์ ว่าไม่มีใครเหมือนที่นี่